วันนี้นะครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม
ครับผมวันนี้ผมนะ
เราตอนแรกนะครับผมแล้วก็เราก็เดินถ่ายกันแบบ ปกติวันปกติเราก็เดินกันในอาคารนะครับ แต่วันนี้เรามาเดินกันกลางแดดมาอบผิวกัน นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาเวชนะครับ
ครับ
ก็เดินเล่นนะครับ
ผม
นี่ก็เป็นแบบ
เมื่อก่อนกูวิ่งวนมาแบบกูจะไม่ผิดกูวิ่งมาตรงนู้นเอ้ยตรงไหนวะฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นแล้วก็มาวนอย่างงี้กูจำไม่ผิดเลยตอนเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยตอนม.3
<laughs> ร้อนเนาะ
คือ
โคตรร้อนอะ
ไออาร์ตตอน
ฮะ
เข้าค่ายมาวนอย่างนี้เลยจำไม่ผิดเลย
อ๋อ อันนี้เรากล้าถ่ายนะเพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ถึงรู้ว่าจะมีคนรู้จักผมเยอะ แต่ผมก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่เพราะว่าผมก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมก็ ต้องสู้นะครับเพื่อให้ผมนั้น กล้าถ่ายเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ
ครับผมแต่ไม่มีอารมณ์ลงสักทีแม่งเลย
นั่นแหละนะครับ
ครับ
ร้อนมาก
ติดตามช่องผมด้วยนะครับผมนะครับ
ครับช่อง
ช่องผม 500 sub แล้วครับ
อันนี้ช่อง ArtTheBase แค่กี่ sub เองวะ107 sub
นะฮะ
นะผมถ้าถึง250เมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเสื้อ ArtTheBase มาแจกนะครับผมเป็นเสื้อช่องนะครับ
ทำจริงเปล่า
ฮะ
ทำจริงเปล่า
ทำอะไร
ทำจริงเปล่าเสื้อ
ทำจริงเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเอาก้าปิดคลิปหน่อยคลิป
ก็ตอนนี้ครับไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายผมสวัสดีครับ